ไวรัส กินเข้าไป ล้อมเข้าไปให้ไวรัสไปอยู่ในตัวมัน แล้วมันก็บีบบีบจนไวรัสตายฆ่าไวรัสตายแล้วตัวมันก็ตายไปพร้อมกับไวรัส เพราะฉะนั้นเม็ดเลือดขาวตัวนี้จะอยู่ในร่างกายเราประมาณชั่วโมง2ชั่วโมงก็ตาย จึงจำเป็นต้องทานพอลลิตินทุกวัน เพราะถ้าเจอเชื้อไวรัสปุ๊บตัวนี้มันก็เข้าไปจู่โจมเหมือนฆ่าตัวตายไปแล้วพลีชีพอะแล้วก็ต้องสร้างใหม่ เม็ดเลือดแดงเราอยู่ในร่างกาย120วัน แต่เม็ดเลือดขาวอยู่ร่างกายได้แค่7วันนะ งั้นถ้าอยู่ได้7วัน เราจำเป็นต้องกินเรื่อยๆไหม กินร่างกายเรามีเม็ดเลือดขาวอยู่หลายแบบหลายอย่างนะ เม็ดเลือดขาวที่ไปจัดการมะเร็ง เม็ดเลือดขาวที่จัดการแบคทีเรีย ไวรัสสิ่งแปลกปลอมอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นจากงานวิจัยผลออกมาตามนี้ ผลจากงานวิจัยออกมา พอลิตินสามารถที่จะสร้างเม็ดเลือดขาวไปฆ่าเชื้อไวรัสได้หมดเลย ผมถึงไม่เคยกลัว